เดี๋ยวเรามาดูบริเวณนี้ครับใช้เป็นน้อง Kapom'B นะ โอ้โห อุ้ยกัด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  กัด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 หืม ใหญ่ด้วย โอ้โห อุ้ยกัดไม่โดนครับทีแรกอ่ะตามมาซ้ำอีกอ่ะ โอ้ยโหดจริง Kapom'B นะครับ โอ้ยปลาช่อนไซส์สวยเลย ตีไปตีมาโดนจนได้ครับ โอ้โห Kapom'B สีชมพูครับผมคัดไซส์เลย โอ้โห แจ่มครับเดี๋ยวเพิ่งครับแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขยับไอ้หน้าจอโอเค นี่ Kapom'B ครับโอ้โหสีชมพูปลาช่อนไซส์สวยเลย ล่มเลยครับปูกัดโหดมาก สุดจริงครับ Kapom'B ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม นี่ โอ้ตรงนี้เป็นคลองนะครับเนี่ยน้ำน้อยๆ เนี่ยครับตีเลาะเลาะเลาะริมตลิ่งมารู้เรื่องเลย โอเคครับผม ฝากของงานไว้ด้วยครับ Kapom'B ครับผม สีชมพู ของมันต้องมีครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลย <laughs> ปลากัดดีมากเลยครับ โอเค สุดยอดมากครับผมเดี๋ยวลองตีกันต่อครับโอ้โหคลองนี้แบบ ปลาไซส์สวย เยี่ยมครับ Kapom'B ครับ